สวัสดีค่ะแซ่บนัวครัวอีสานมาแล้วพี่น้องจ๋ามาแล้วมาแล้วมื้อนี้ยายนางมีแนวกินมาฝากพี่ฝากน้องก็คือ ส้มตำปลาดุกย่างว่าซ่า พี่น้องจ๋านอกจากปลาดุกย่างก็มีปลาทูทอดตัวน้อยๆมาแถมตัวหนึ่งนำเนาะพี่น้องจ๋าผักก็มีผักกะหล่ำดอกแคแล้วก็บักเขือเนาะพี่น้องจ๋าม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 ากินนำกันหิวข้าวหลายพี่น้องเอ้ยกินกับข้าวเหนียวเนาะจ้ะ โอ้ขออนุญาตเอาข้าวเหนียวมาวางไว้หม้องนี้เนาะจ้ะพี่น้องจ๋า มาเด้อจ้ามาเด้อจ้ามากินนำกันพี่น้องจ๋า ตำบักหุ่งเผ็ดเผ็ดโคกบักย้ายพุ่นใส่บักเขือเหลืองนำพี่น้องเอ้ย แนมเห็นบ่น้อพุ่น เป็นตาแซ่บคักหลายมาเด้อจ้ามาเด้อจ้าพี่น้องบ่ว่าสิอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวอยู่ในประเทศอยู่ต่างประเทศเนาะพี่น้องจ๋า มากินตำบักหุ่งกับปลาดุกย่างกับยายนางเด้อจ้า แมงวันขนาดกินอยู่ในห้องพี่น้องเอ้ยมันก็ยังนำมาเนาะ <laughs> แขกไม่ได้รับเชิญว่าซะ มาจ้ะพี่น้อง อืม อุ๊ย แซ่บคักพี่น้องจ๋า อืม ดอกแคเก็บอยู่ในบ้าน เม็ดพริกเอาออกก่อนจ้ะเม็ดที่ตำบ่แหลก อืม อืม บักเขือมีดก็บ่ได้เอามาขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อจ้ะกัดเอา อืม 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 อาการแสดงไวขนาดเพราะว่าใส่พริกเคิงโคกพุ่น ปลาทูตัวน้อยๆน่ะแซ่บดีเนาะพี่น้องจ๋า อืม ยายนางซื้อแคบหมูมาเสียมากิน สงสัยมันสิหลายมื้อพี่น้องจ๋า มันบ่มีความกรอบเลยมีแต่ความหนืด น้ำตำบักหุ่งก็หลายหลายพี่น้องจ๋า เป็นตากินกับข้าวปุ้นคัก อืม ยายนางนี่ขาดบ่ได้เลยพี่น้องจ๋าตำบักหุ่งกลางคืนก็ตำกิน เว้าถึงตำบักหุ่งยามกลางคืนผู้เฒ่าโบราณจักเพิ่นเป็นหยังบ่ให้ตำบักกินตำบักหุ่งยามกลางคืนว่าซ่าน เดี๋ยวนี้กลางใดเขาก็กินเบิดพี่น้องจ๋า ยามกลางคืนก็ตำบักหุ่งขายสนั่นปันฟดอยู่พี่น้องเนาะ แซ่บคักหลายพี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋าคลิปนี้ยายนางพาพ่อแม่พี่น้องกินตำบักหุ่งกับปลาดุกย่างก็ขอจบไปแต่เพียงแค่นี้เนาะจ้ะพี่น้องจ๋าก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆที่แวะเข้ามารับชมรับฟัง ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งๆเนี่ยด้วยจ้าเพื่อที่จะเป็น กำลังใจในการทำคลิปต่อไปคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ